มาครับผมเมนูวันนี้นะครับไส้กรอกทอดแซ่บๆนะครับผม ดูลูกดิเป้งๆเลย น่ากินมากครับผม มาครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปกินแซ่บๆนะครับที่เพจ TIP KHAO YAI นะครับผมหรือว่าอีกช่องทางจะเป็นช่อง YouTube นะครับ TIP KHAO YAI เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะครับผมมาครับทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลากันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้หิวเข่าครับผมคือเกาครับกินเข่าครับ <laughs> เข่าแรงครับผมมือนี่เข่าแรงคือเกาแหละ <laughs> ไส้กรอกทอดทุกคนนี่ น่ากินมากครับนี่มีผักพริกนะครับผมลูกโดดลูกโดดนี่หมักแตงเลยครับผมแล้วก็เป็นขิงดองนะครับอันนี้เขาให้มาด้วยนะแล้วก็ผักกระหล่ำนะครับเอ้ยผักกาดหรือกระหล่ำวะกระหล่ำมาแหละ <laughs> นั่นแหละครับผม ที่ขาดไม่ได้ครับผมข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเตรียมกับข้าวกับปลานะครับของกินแซ่บๆของอร่อยๆนะครับ มากินไปพร้อมๆกันไปเลยครับผมหิวเข่า <laughs> ใส่ก่อนเลยครับนี่ น่ากินมากเลย ลูกเป้งๆเลยอ่ะ ใส่แบบนี้เลยครับ ลูกโดด ใส่ข้าวเหนียวน้ำ โอ้ แซ่บครับผม ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ทุกคน กรอบๆไส้กรอกทอดนะครับ ตามเลยลูกโดด ขาดไม่ได้ ขิงดองครับผม เผ็ด <laughs> นะครับผมใส่ ลูกโดดแบบ สุดยอด ครับผมช่วงนี้ก็ อากาศเป็นร้อนๆแล้วนะครับอยู่กรุงเทพ ไม่รู้ว่าภาคอื่นจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่เขาว่าภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือมันจะ หนาวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมดู องศา อยู่ภาคอีสานนะ มันก็หนาวอยู่นะ ภาคไหนหนาวบ้างนะครับก็ คอมเมนต์กันได้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าภาคไหนมันหนาว <laughs> อยากไปเที่ยวนะนี่ครับผม ใส่ต่อครับ มาทุกคน จัดไป3 เม็ด โอ้ จัดการขนาดเลย โอ้เผ็ด <laughs> กระแสครับผมสุดยอด ใครที่ดูตอนกลางคืนนะครับแล้วอยากกินตามก็ นะทำใจนะครับ <laughs> แต่ถ้าใครแบบว่า มีตลาดนัดตอนกลางคืนเนาะ ก็ต้องจัดแล้วแหละ ครับ โอ้ เด็ดการขนาดเลยครับใส่กรอก เดี๋ยวมาใส่กับข้าวเหนียว ใส่เสียเลยครับ คำเป้งๆนะครับผม แซ่บๆทุกคน ว้าว สุดยอดครับ โอ้ ครับ มาครับผมคำสุดท้าย คือสิอิ่มๆเหรอ <laughs> เนี่ยครับผมใส่ครับเป้งๆอย่างนี้เลย ขอแบบพร้อมกันกับข้าวเหนียวนะครับ จะได้แบบจวดๆแซ่บๆนะ เดี๋ยวเตรียมพริกหน่อย ใส่จัก 3 เม็ดก็พอละเออ2 เม็ดก็พอละ <laughs> สามมันแบบโอ้โหจวดขนาดเลยครับเนี่ยครับผม กินเขาเด้อครับผมเขาแรงครับแซ่บๆเด้อ มาทุกคน ตามครับ โอ้แบบการโพด ใส่กรอกมา พริกก็แบบโอ้โหเผ็ดจ้วดขนาดเลย <laughs> ครับผมกับซัมเนียเนาะ เป็นอิ่มๆแล้วก็โอ้โห เผ็ดแบบเผ็ดขนาดเลยครับโอ้โห โอ้โหเผ็ด <laughs> ครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมชื่นชอบคลิปวิดีโอกินแซ่บๆแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook นะครับผม TIP KHAO YAI หรือว่าอีกช่องทางนะครับจะเป็น YouTube TIP KHAO YAI เหมือนกันนะครับผมเจอกันครับในคลิปต่อไป